สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เทสเกม กับ Samsung Tab A เจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งสเปคตัวนี้ก็จะเป็น Snapdragon หกหกสอง นะครับ แรม สาม รอม หกสิบสี่ จอ สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ Full เอช ดี ตัวนี้ก็ ซี พี ยู สเปคก็ถือว่าแรงนะครับ แต่ว่าด้วยจอที่ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาเทสสามเกมนะครับ เป็น PUBG ROV แล้วก็ Free Fire นะครับ มาดูกันเลยครับ เกมแรก PUBG นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเทสเกมนะครับ กับแท็บเล็ต Samsung นะครับ รุ่น Samsung Tab A เจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ ซี พี ยู Snapdragon หกหกสอง นะครับ แรม สาม รอม หกสิบสี่ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นจอใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่า สเปคก็ถือว่าแรงนะครับ แต่ว่ามาเล่นในจอใหญ่มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ สำหรับกราฟิกมันก็จะปรับได้ประมาณนี้นะครับ ผมจะปรับเป็นเนี่ยครับ ถ้าสูงสุดไม่ได้ ได้ที่สมดุลแล้วก็ frame rate กลางนะครับ แต่ผมจะปรับเป็น frame rate สูงแล้วก็กราฟิกดีนะครับ ความลื่นก็โอเคนะครับ แต่ว่าภาพมันจะเป็นแตกๆนิดนึง ตัวนี้ลำโพงสี่ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม พี ยู บี จี นะครับ ไปลงตรงนี้นะครับ ลองดูว่าจะมันจะเล่นลื่นหรือเปล่า เมียวเมียวแพนไปแพนมาก็ถือว่าลื่นนะครับ แต่ว่าภาพมันไม่สวย เพราะว่ามันปรับความละเอียดไม่ค่อยได้ เพราะว่าจอมันใหญ่นะครับ จอตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี มันก็เลยทำให้ปรับความละเอียดมากไม่ค่อยได้นะครับ ตรงนี้ข้างนอกก็คนมา ก็ถือว่าลื่นนะครับ โอเคเลย ตามนิ้วดีนะครับ เก็บไว้ก่อน มีอะไรเก็บไว้ก่อน เก็บให้หมดครับ ค่อยไปเลือกทีหลัง เจอแล้วเปิด เดี๋ยวเรา เอ็ม โฟร์ ดีกว่า เสียงคนมา น่าจะบอทนะวิ่งมา ไม่งั้นถ้าไม่ใช่บอทผมตายไปแล้วนะครับ จอใหญ่นะครับ เล่นดีมากเลยนะครับ นี่ผมก็ได้เซตปุ่มอะไรให้มันเข้ากับ ที่ผมถนัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แถวนี้ไม่มีคนนะครับ ตัวนี้ผมเปิดไจโรด้วยนะครับ ตัวนี้ไจโร แม่นมากนะครับ มันจะไปตามที่เราแบบ เคลื่อนไหวเลยนะครับ นี่ครับ หาคนดีกว่า นี้ ลำโพงถ้า มีคนเดินมามันจะฟังไม่ค่อยออกนะครับ ว่าอยู่ฝั่งไหน สู้หูฟังไม่ได้ผมว่า มีอาการกระตุกนะครับ เล่นไปสักพักมันจะเริ่มมี เนี่ยครับ เริ่มมีอาการกระตุกแล้ว น่าจะเครื่องร้อนด้วยนะครับ กระตุกอย่างแรงเลย โอ้กระตุกมาก นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ต่อมาก็จะเป็นเกม ROV นะครับสำหรับ Samsung Tab A เจ็ด สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าผมก็จะตั้งอยู่ ภาพนะครับจะเป็นสูงมากนะครับ การแสดงผลจะเป็นสูงนะครับ Particle ก็สูงมากนะครับ ผมจะตั้งไว้ตามนี้เลยนะครับ ตั้งสุดหมดเท่าที่เครื่องจะตั้งได้นะครับ มาก็มาเริ่มเกมกันแล้วครับ
Welcome to Arena of Valor.
เปิดมากระตุกนิดเดียวตอนแรกนะครับ ตอนนี้ปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ เกือบสุด
Prepare to engage.
ภาพตัวนี้ถือว่าสำหรับผมก็สวยนะครับ frame rate นี่จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ สี่สิบห้า มาแล้วศัตรูมาแล้ว ตายไหมเนาะตายไหมเนาะ
First blood!
อ๋อเกือบเก่งมากเลยนะครับ เกือบตาย นี่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สำหรับการวิ่งอะไรก็ถือว่า smooth ดีนะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอยออกมาก็ตัวมันผมเลยตัวนี้ดูดิไปไหนแล้ว
An ally has been defeated.
มาแล้วมาแล้ว มัวเลยนะครับเล่นไม่ค่อยเป็นมัวอย่างเดียวครับ อืม ทำหนีตายแล้วเมื่อกี้นี่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอยก่อน สมุนมันมาแล้ว ไม่รอดไม่รอดมาแล้ว ติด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  ติด ตุ้ม อืม อ๋อ อ๋อตายเลย
Executed.
ต่อกันแล้วนะครับเมื่อกี้ตายไปแล้วหนึ่ง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ลงกุ้ม ไม่ทัน หนีไปไหนหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไป ไหน
An enemy has been defeated.
ตาย เราไม่ได้ฆ่านี่หว่า ใครฆ่าเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ใครอะ ตลบหลังมันดีกว่า ตลบหลังมันดีกว่า นี่นะครับ
An ally has been defeated.
ใครมาข้างหลัง ไปไหนจะไปไหน ไปไหนเหรอตัวเอง
An enemy has been defeated.
โอ้ยมาเผื่อเพื่อนมาเยอะนะครับ
Onslaught.
ถอยก่อนถอยก่อน เพื่อนมันลุมผมอะ
An ally has been defeated.
ไม่ใส่เกราะนะครับ ใส่อาวุธอย่างเดียว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ไปไหนล่ะจ้าจะไปไหนล่ะจ้า
Executed.
อ่ากระตุกนะครับ น่าจะเครื่องร้อนนะครับ
Your tower has been destroyed.
เครื่องเริ่มร้อนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เริ่ม ถอยก่อนนะครับ เปิดมันมาแล้วครับ
Bloodbath.
นะวิ่งหนีอีกแล้ว
An enemy has been defeated. Executed. An ally has been defeated.
แม่ไปไหนหมดแล้วล่ะ
Your team has destroyed a tower.
อืม จะมาลุมผมนะครับ ดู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 
Shut down.
อืมแต่หลอก ครับว่าเดี๋ยวตาย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ความใกล้แตกแล้วที่ว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจออะไรก็ไม่รู้ เอาละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ อาร์ โอ วี ครับต่อมาก็จะเป็นเกม Free Fire นะครับ มาดูการตั้งค่านะครับ ตัวนี้กราฟิกผมก็จะกลับเป็นอาจจะปรับเป็น นี่นะครับ ระดับสูง ความคมชัดก็ขั้นสูงนะครับ Shadow ปิดไว้ frame rate ก็สูงนะครับ ประมาณนี้ กดเริ่มเกมกันเลยนะลดแสงลงสักหน่อย ครับ ตอนนี้ก็ปรับสูงสุดเท่าที่จะปรับได้นะครับ ก็ถือว่าลื่นนะฮะ นี่ครับ แต่ก็ตามนิ้วครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นี่ครับ นี่ครับ ก็ตามนิ้วดีนะครับ อืม ลงแถวนี้ข้างหน้าดีกว่า โดด พุ่ง พุ่งแล้ว พุ่ง แถวนี้ดีกว่า อ่าถึงแล้ว โอ้มีรถด้วย ขับรถได้ไหมเนี่ย อืมขับรถได้ด้วย เนี่ยครับ ทีนี้ก็ จุเราคือโอ้โหเบรก โอเคได้เปิดแล้ว มีคน เรียบร้อย ก็ถือว่าลื่นนะครับ สำหรับแท็บเล็ต เล่นเกม ทั่วไป ถ้าเล่นเกมทั่วไปได้นะครับ แต่ถ้าพวก เกมหนักๆก็ไม่เท่าไหร่ครับ แสดงว่าคนนั้นเนี่ย น่าจะคนนั้นเนี่ย สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เล่นสบาย ปรับสุด ก็ ไม่ไม่มีกระตุกนะครับ ฟรีสำหรับ Free Fire แต่ก็ ไม่ใช่แท็บเล็ตที่จะเอาไว้เล่นเกมแบบ เน้น ใครใคร มาวงวง ได้ดูวง เข้าวงก่อนนะครับ ไม่กลัวนะครับ เรามีรถ เข้าวงเรียบร้อย เหลือยี่สิบสามคนนะครับ เฮ้ยยังไงคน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 ชนแม่งนี่แน่ จอด รอลง โอ้ชนแล้ว ใครยิงใครยิงใครยิง แน่ อย่าได้กลัวนะครับ อ๋อ โอ้ยบ้าเอ้ยตกใจหมดเลย กระสุนอะไรบ้างเนี่ย ดูดิ เสียงคนยิงปืนไง แล้วแล้วแล้ว อืม ไม่โดนนะครับ ไม่ตาย เรียบร้อย ตัวเมื่อกี้ไปไหนล่ะ ขี่รถเล่นกันดีกว่า ไงคนคน น่าจะคนหรือว่าบัตรไม่รู้นะครับ ขี่ไป งั้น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 อ้าวตายเฉยเลยมึง นี่แน่นี่แน่ เออจังเลยวะ อ่าไม่ใช่ ปืนลั่นปืนลั่น ขอโทษ หมดหรือยัง หมดเลยทั้งเก้าตัว เป็นปืนอยู่อะ นี่นี่กระสุนของอะไรวะ ไม่ตายนะ ชุนหมด ตายแล้ว ชุนหมดเลย มันก็ วันนี้ดีกว่า มี ยิงใครวะ ที่หนึ่งแล้วนะครับ ครับว่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ซื้อมาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนิดหน่อย ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ